สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military ครับวันนี้วันที่ 5 นะครับกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 ครับและในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินก็จะขอพาทุกท่านนะครับไปส่องศักยภาพนะครับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยของไทยนะครับนั่นก็คือเจ้าปักกระเป้าบิน Ka-32 สุดยอดเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจากรัสเซียนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของคลิปนะครับแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจนะครับจากการจากไปของน้องพอสหรือคุณกรสิทธิ์ลาวพันธ์อายุ 19 ปีครับซึ่งน้องพอสเป็นอาสาสมัครที่เข้าไปดับเพลิงนะครับภายในโรงงานหมิงตี้ก่อนที่จะเกิดเปลวไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเปลวไฟที่ได้ลุกลามขึ้นมาอย่างรวดเร็วนั้นทำให้น้องพอสนะครับได้เสียชีวิตลงและนี่ก็เป็นการสูญเสียฮีโร่อีกท่านหนึ่งของชาวไทยนะครับสำหรับห้วงเวลานี้ Thai Military นะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณกรสิทธิ์ลาวพันธ์นะครับและขอสดุดีวีรกรรมที่กล้าหาญนะครับของฮีโร่ท่านนี้ด้วยและในขณะนี้นะครับนักผจญเพลิงของไทยและเจ้าหน้าที่และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกำลังทำงานกันอย่างหนักในการควบคุมเพลิงครั้งนี้ครับแอดมินก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งกำลังใจขอให้ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมปฏิบัติการณบริเวณนั้นนะครับรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวขอให้ทุกท่านมีความปลอดภัยนะครับและถึงแม้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวนะครับจะเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเรานะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่นะครับดังนั้นแอดมินก็ขอเชิญชวนนะครับแฟนๆของ Thai Military นะครับร่วมส่งกำลังใจนะครับไปให้ ผู้ที่ปฏิบัติภารกิจ ในบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ขอให้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านปลอดภัยกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมทีนี้แอดมินจะขอพาทุกท่านนะครับไปดูสเปคนะครับเฮลิคอปเตอร์ปักกระเป้าบินกู้ภัยของเรานะครับว่าประสิทธิภาพของเขานะครับจะเป็นเช่นไรขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยปักกระเป้าบินนะครับแบบ Ka-32 ของไทยนั้นนะครับมันเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบมีโรเตอร์ 2 ชั้นนะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปนะครับโดยใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้นะครับมันจะบินสลับกันทำให้พวกมันมีพลังในการยกที่สูงนะครับโดยมีอัตราบรรทุกได้สูงสุดถึง 5,000 กิโลกรัมหรือว่า 5 ตันนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับการที่พวกมันไม่มีโรเตอร์ท้ายนะครับทำให้การบังคับต่างๆนะครับเป็นไปอย่างแม่นยำ และการที่ส่วนหางของเฮลิคอปเตอร์แบบ Ka-32 นะครับมีลักษณะสั้นลงทำให้พวกมันนะครับปฏิบัติการได้อย่างคล่องตัวเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงไม่ว่าจะปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับอย่างเช่นพื้นที่แคบหรือว่าพื้นที่ที่เป็นตึกละฟ้านะครับตึกสูงๆพวกมันเนี่ยก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับและสำหรับเจ้าปักกระเป้าบินนะครับ Ka-32 ของไทยนะครับพวกเขาก็มีภารกิจค้นหากู้ภัยและการดับเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นการดับเพลิงในพื้นที่ราบทั่วไปนะครับหรือว่าการดับเพลิงที่อาคารสูงก็สามารถทำได้นะครับโดยที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับสามารถบรรทุกน้ำได้คราวละ3ตันซึ่งก็ถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถบรรทุกของได้หนักมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับพวกมันยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัยนะครับที่เอาไว้สำหรับดับเพลิงนั่นเอง สำหรับเฮลิคอปเตอร์ Ka-32 ของไทยนะครับติดตั้งระบบ avionics กับระบบเรดาร์ตรวจการไกลทางอากาศนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ช่วยในการค้นหาและการกู้ภัยที่ทันสมัยมากครับไม่ว่าจะเป็นการค้นหาในทะเลหรือว่าการค้นหาในเขตป่าทึบนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมพวกมันยังมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่อเที่ยวบินที่ต่ำนะครับหากเราเอาไปเปรียบเทียบกับฮอรุ่นอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับสำหรับประสิทธิภาพของเฮลิคอปเตอร์แบบ Ka-32 พวกมันสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดมากถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถไต่เพดานบินสูงสุดได้ที่ 5 กิโลเมตรนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมหากเราต้องการนำเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้นะครับไปใช้กับกองทัพเรือพวกมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ค้นหาเรือดำน้ำและสามารถติดตั้งอาวุธในการต่อต้านเรือดำน้ำได้อีกด้วยครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับแอดมินคิดว่าฮอรัสเซียลำนี้นะครับถือได้ว่ามีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากเพราะสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลายนะครับและอีกอย่างหนึ่งพวกมันก็ขึ้นชื่อในเรื่องความอึดถึกทนนะครับแล้วก็แรงเนี่ยต้องยกให้ทางฝั่งของรัสเซียเขาจริงๆครับ และในสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับฮีโร่ของคนไทยนะครับอย่างไรก็ตามแอดมินก็ขอให้นะครับทุกๆท่านที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่บริเวณนั้นขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ทีนี้ฮอเริ่มโปรยสารเคมีแล้วสองรอบ เริ่มโปรยสารเคมีแล้วสองรอบ